10 โล
ครับผม
แล้วตรงที่เราอยู่นี่ได้มีทหารไปใช่ไหม
มีอยู่ครับ
มีทหารไปทันครับ
ฮะ
ทหารเข้าไปบล็อกทันครับ
ไปบล็อกทัน
ใช่ครับ
แต่เราไม่ได้เจอฮามาส
คือฮามาสจะเข้ามา
ถ้า จะเข้ามาอยู่ครับ
แต่ยังไม่ถึงเรา
ใช่ครับมีทหารบล็อกทันอยู่
โอ้เมื่อกี้ผมไปเจอ อะ ชื่ออะไรนะ คุณเอกนะ ที่อยู่ไอ้มะเกลือใหม่นะไอ้นี่เขาอยู่แบบ ที่เขาอยู่ได้เพราะเขาไม่ออกมาจากตู้อะ
บังเกอร์
ไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์ที่เขานอนน่ะ
อ๋อ
มันไปเคาะพูดมันพูดภาษาไทยออกมายิงเลย
พูดได้ครับ
เขาได้ยินเสียงปืนเขาก็เลยไม่เปิด
ครับ
มันก็รอฟังอยู่นะเขาบอกอ่ะเนี่ย
เขาพูดได้
ใช่ไหม
เขาจะมาขายจะมีตลาดมาขายเป็ดขายไก่เนี่ยเขาจะพูด10
ใช่ครับ มา เหมือน
บาท 5 บาทเอาไก่ไหมเอาเป็ดไหมอะไรประมาณนี้เขาจะเข้าแบบตามแคมป์คนไทยเขาจะรู้จัก
เอาแล้วทำไมเขาเข้ามาได้
คือบางแคมป์ก็จะเป็นแคมป์เปิดแคมป์ปิดยังเป็นโมชาร์แบบ
เอาแล้วไม่ใช่กลุ่มที่มานี่คือเป็นกลุ่ม
ที่บูธอย่างเงี้ย
ของฮามาสนี่นะที่มาขาย หรือของโควิด
มันเหมือน
อย่างนี้ใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
เขาถึงรู้นี่อันนี้ก็เห็นก็บอกมันเรียกคนไทยออกมาก็ยิงเลยอย่างเงี้ยเนาะ
มันใช่ครับ
เอา โอ้แล้วเรากลับมายังไงฮะเขา
ก็ทาง
ทาง
ตอนนั้นคือรถมันเข้าไม่ได้
ครับ
ก็ให้เพื่อนหรือพี่ที่เขาเป็นคนไทยขับแท็กซี่เขาให้แบบออกมาแต่อยู่ตรงนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ถึงออกได้นะคือ
ครับ
ตอนนั้นเขาไม่ให้รถไทยวิ่งทหารก็จะยิงคือไม่ใช่รถทหารก็ต้องยิง
ครับ เราไป นานยังไงเนี่ย
ผมปี8 เดือนครับ
ปี8 เดือนนี้
2 ปี 2
2 ปี 2ปกติเราต้องไปสัญญากี่ปีนะแล้วอยู่
5 ปี 3 เดือนครับ
5 ปี
เอาก็ไป5 ปี 3 เดือนเนาะ เพิ่งไปแล้วไปทำเกี่ยวกับอะไรฮะ
เกษตร
เป็นอะไรทำผัก
เป็น
เป็น
เป็นเบี้ยผักเล็กๆประมาณเป็นเบี้ยผักแล้วก็เป็นทำแล้วก็แบบเป็นรดน้ำแล้วก็ขายเบี้ยขนาดเล็กเนี่ย
อ๋อ แล้วเพื่อให้เขาไปปลูกต่อ
ไปปลูกออกแปลงทีนึง
เหมือนเราอยู่แปลงเพาะชำเลยนะแปลง
ใช่ใช่
ใช่ครับเพาะชำ
เพาะนะแปลงเพาะแล้วก็เพาะเบี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อหนักไหมงาน
ตรงนั้นไม่หนักเท่าไหร่ครับ
ไม่หนักครับ
มันแล้วแต่ฤดูงาน
อากาศเป็นไงที่นั่น ร้อน
ร้อนครับ
เหรอ
ร้อน
หนาวกับฝนมาพร้อมกัน
แล้วก่อนที่เกิดเหตุเนี้ยเรามีข่าวนี้นะไม่มี
ไม่ครับ
ไม่มีครับไม่ได้ตั้งตัวเป็นวันหยุดด้วย
เป็นวันหยุดต่อเนื่อง
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ในส่วนของพวกเราเนี่ยมีการแจ้งเตือนอะไรไหมฮะที่เราต้องไป ในการเหมือนแค่ว่า แจ้งเตือนเรื่องหลบภัยอะไรเนี่ยมีไซเรนดัง
มีครับมีไซเรนดังครับ ใช่ครับ
เราก็วิ่งหลบเลย
ใช่ครับวิ่งเข้าบังเกอร์วิ่ง
อ๋อ
มันก็จะเป็นเคสจรวดยิงเข้ามาไซเรนจะดัง แต่ถ้าบุกภาคพื้นคือวันนั้น
อ๋อ
ไม่คิดว่าจะบุกภาคพื้นกันก็เลยไม่รู้กัน
อ๋อเห็นที่เมื่อกี้กูถามเขาบอกมันมาอาจจะมาจากอุโมงค์มันขึ้นมาแล้วมันก็มา
ใช่ครับขุดเข้ามา
อืม
ที่เหลืออยู่ก็น่าจะอยู่ในดิน
อืม
ที่เขา
โอ้นะเอายินดีด้วยฮะ
ครับ
ให้กำลังใจให้กำลังใจให้กำลังใจฮะไม่มีให้กำลังใจ ครับ กลับไปไหมเนี่ยสัญญาเหลืออีก
ถ้าไปน่าจะไปประเทศใหม่แล้วครับ
นะโชคดีไม่เป็นไรไอ้นะฮะ
ครับผม
ซึ่งเป็นความห่วงใยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะท่านสยามศิริมงคลนะฮะ
ครับ
แล้วก็นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนะฮะ คุณอรจิราศิริมงคลนะฮะ
ครับผม
คุณนายท่านผู้ว่านะฮะ ก็ นี่ก็เป็นของ เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านนะมาช่วยกันนะฮะพวกเราก็เป็นห่วงตั้งแต่ข่าววันแรกมาก็ เช็คกัน ตอนแรกทราบว่าของ สูงเนินเราเนี่ยมีอยู่11คน
ตอน14
14โทษนะ14คนแล้วเราก็ตอนนี้เพิ่มมาเป็น19คนแล้วนะฮะแต่14คนที่เราเช็คเนี่ยก็ต้องขอบคุณท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านนะที่ช่วยกันเช็คแล้วก็ พวกเราก็ไม่มีใครที่อยู่ในอันตรายที่แบบติดต่อไม่ได้ติดต่อนั้นติดต่อได้แล้วนะครับเราก็เลย ให้แต่กำนันผู้ใหญ่บ้านได้ไปดูนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็พอทราบว่าพวกเรากลับมานะครับก็ได้มา เยี่ยมให้กำลังใจนะครับ
ครับ
แล้วก็ถือว่า ผ่านเขาเรียกผ่านเคราะห์พ้นเคราะห์พ้นโศกแล้ว <laughs> พ้นเคราะห์ทีนี้มีแต่ความโชคดีนะมีความโชคดีก็อยากให้ทั้งสองท่านนะครับได้ ก้าวข้ามจุดตรงนี้นะครับเพราะว่า เราไปเราก็ เพื่อจะไป หาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนะฮะผมได้ฟังจากของท่านนี่ถือว่าโชคดีเมื่อกี้ไปฟังคุณเอกพูดเดียวนะฮะพวกเราไปเนี่ย ถึงแม้ว่าไม่ใช่คนบ้านเรานะครับเมื่อสักครู่ที่พูดให้ฟังเนี่ยเป็นคนจังหวัดอื่นที่เป็นคนไทยนี่นะ โอ้เสียชีวิตหลายคน เสียชีวิตแบบไม่รู้เลยเปิดประตูมาเขายิงเลยอย่างเงี้ย
ครับ
นะถูกไหมฮะ
ถูกครับ
เนี่ยมันเหมือนกับเราฟังแล้ว
ไม่อยู่ที่นอนก็มี
เราโอ้โหเรา รู้สึกแย่นะรู้สึกแย่เพราะว่าเราก็ไปเพื่อทำงานหาเงินมาดูแลพ่อแม่นะมา มันไปอยู่ต่างบ้านก็ลำบากพออยู่แล้วใช่ไหมยังมาเจอเหตุการณ์นี้อีกทุกคนก็นะเอากำลังใจช่วยนะครับเนาะมีอะไรพวกเราก็ต้องช่วยกันนะครับนะ
ครับ
วันนี้ก็ นะฮะแสดงความยินดีด้วยนะฮะแล้วท่านก็หายห่วงนะแต่ดูแล้วนะฮะ ทั้งสองท่านนี่ ดูจากที่เล่าให้ฟังนี้เขาก็ที่นู่นเขามีความพร้อมในเรื่องของ การเตรียมการในแจ้งเตือนนะ
ใช่ครับ
แจ้งเตือนแล้วเขาก็ เข้ามาได้เร็วนะแต่เมื่อกี้ก็อยู่แค่2 โลอันนี้อยู่10 โลใช่ไหม
คือ ประเทศเขามันจะโล่ง
ครับ
10 กิโลมองคือมองเห็นเลย
มองทะลุกันเลย
มันจะไม่มีต้นไม้เขาก็จะเป็นแบบ
อ๋อแต่เมื่อกี้ก็อยู่2 โล
ครับ
จากกำแพงอะ
เป็นกำแพงรั้วไป
ใช่กำแพงรั้วอยู่2 โล นะครับเขาบอกตรงเขาอยู่เมื่อกี้มีไอ้เทศกาล ดนตรีคนตั้ง 5-6 พันเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
ใช่ครับคุณ
แถวสเดโรด
ที่เขาอยู่อะนะ
ใช่ครับ
เอาให้กำลังใจนะครับอีกครั้งหนึ่งไม่มีอะไรที่จะนะครับรับขวัญกันอ้าววันนี้ก็มาหลายท่านนะฮะท่าน ทางผู้ใหญ่ผู้ช่วยท่านพนักงานอำเภอนะครับทางท่านพนักกรนะครับหลายคนเราก็ มีความห่วงใยนะ พี่เหมียวด้วยวันนี้พี่เหมียวนำสื่อด้วยนะพี่เหมียวด้วย ให้กำลังใจ ลองคิดดูว่าเดี๋ยว แต่คงไม่ไปแล้ว
ไม่น่าจะจำเลย
ไปไหมภรรยาอยู่ไหนไปไหม
ยังไง
ไปไหม
ตอนแรกว่าจะไม่มากัน ไม่สบายใจ
อะไรนะ
ที่แรกก็ว่าจะไม่กลับหรอก
ว่าจะไม่มา
อ๋อว่าจะอยู่ที่นู่น
คือนอนอยู่ประมาณ8 คืนเสียงระเบิดก็จะลงตลอด
ของสูงเนินเราก็ถือว่า เราไป